มีทุเรียนสวยๆค่ะ แกะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งพูมาไกลนะคะ มาจากศรีสะเกษสวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ สวยเหลือง โอ้ น่ากิน อืม อุ้ยเหลืองมาก อืม เหลืองมากค่ะ โอ้โห สวย เหลืองมาก มาจากศรีสะเกษค่ะ ศรีสะเกษ ไอทุเรียนภูเขาไฟ น้าส่งมาให้ค่ะ ได้ทุกภูเลย โอ้ เหลือง ได้ทุกภูเลยค่ะ สวยมาก เหลือง เสียดาย อืม อืม สวย เสียดายกินได้หมด อืม เหลืองมาก สวยมากเลยค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟ น่ากินไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ลองชิมดูดิ อืม อร่อยค่ะ บ๊ายบาย